สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานเปิดรับออเดอร์อาหารช้างออนไลน์ช้างตกงานนะคะ วันนี้แม่ควานนี่นะคะ นี่นะคะแม่ควานเปิดรับอาหารช้าง ออนไลน์นะคะ นี่นะคะอาหารช้าง หนึ่งตักหนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ แม่แม่ควานได้ขึ้นป้ายไว้นะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ร่วมอุดหนุนอาหารช้างออนไลน์นะคะให้ คุณแม่ลิลลี่น้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ มีช้างอยู่สามเชือกนะคะ มีคุณแม่ลิลลี่ น้องสุพรรษาแล้วก็พี่วันดีนะคะ แม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษาตกงานมาจากพัทยานะคะ ฝากอุดหนุนอาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์ให้สามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ คุณแม่ลิลลี่ น้องสุพรรษา แล้วก็ พี่วันดีนะคะ ดูดูพี่วันดีนะคะ จะนั่งหรือเปล่าคะ เนื่องจาก ช่องของเรายอดซับยังไม่ถึงพันนะคะแม่ควานก็มาเปิดรับออเดอร์ขายอาหารผ่านสื่อออนไลน์นะคะ แม่ควานจะปักหมุดไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ อาหารของเรามีกล้วยมีอ้อยมีมันแก้วนะคะ หนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ฝากแม่ เอฟ ซี ใจบุญร่วมอุดหนุนอาหารช้างสามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ แม่ควานก็จะปักหมุด เลขที่บัญชีไว้ด้านล่างนะคะ ช้างของเรามีอยู่สามเชือกนะคะมีแม่ลิลลี่น้องวันดี น้องสุพรรษานะคะ คุณแม่ลิลลี่อายุสิบเจ็ดปีนะคะ เป็นแม่ลูกอ่อน น้องน้องสุพรรษาหรือหนูเหม่ง อายุแปดเดือนครบแปดเดือนแล้วนะคะวันที่เก้า หนูเหม่งครบแปดเดือนแล้วนะคะ ดูคุณแม่ลิลลี่สายกินขอกินแล้วนะคะไหนคุณแม่ลิลลี่หวัดดี นะ หวัดดีสวยน้อยคุณแม่ลิลลี่ ปอกปอกขออาหารกินแล้วนะคะ สวัสดีไหมคุณแม่ลิลลี่ เอ้สุดยอดมากนะคะคุณแม่ลิลลี่ ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะร่วมอุดหนุนอาหารช้างสามแม่ลูกนะคะ หนึ่งหนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนน หนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ฝากอุดหนุนเป็นกำลังใจให้สามแม่ลูกนี้นะคะ ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญ ที่เข้าติดตามคลิปนี้ฝากอุดหนุน อาหารช้างออนไลน์ด้วยนะคะ หนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนนะคะสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ น้องสุพรรณษาจ๋าสวัสดีค่ะ ไหนขออาหารคุณแม่ทำยังไงคะ ไหนหวัดดีสวยหวัดดีสวย ไหนหวัดดีสวยทำไงคะ ยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ ดูน้องวันดีก็จะแย่งกล้องแล้วนะคะ ไหนวันดีน้องวันดีสวัสดีสวยทำไงคะ น้องวันดีอายุสี่ปีสี่เดือนแล้วนะคะ ท่านั่งของนางท่าประจำของน้องวันดีนะคะ ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ร่วมอุดหนุนอาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์ให้สามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ เอาภาพความน่ารักของน้องวันดีมาฝากนะคะ หนูเมงจ้า หนูเมงจ้า สวัสดีค่ะ หนูเมงจ้าสวัสดีค่ะ ฝากคุณแม่ใจบุญร่วมอุดหนุนอาหารช้างให้สามแม่ลูกผ่านสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ ช้างมีสามเชือกคุณแม่ลิลลี่น้องวันดีน้องสุพรรษานะคะอาหารของเราหนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ร่วมอุดหนุนอาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์ให้ช้างสามแม่ลูกนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ